ผู้คนคึกคักเลยนะครับ มาต้อนรับการกลับมาของรถไฟสาย สวรรคโลกนะครับ หลังจากที่ได้หยุดเดินรถช่วงโควิดไปนะครับ สามปีอะ
เอา ลงข่าวเหรอ
ปีผ่านไปนะครับขบวนรถ สายศิลาสวรรคโลกก็กลับมาให้บริการนะครับ ถึงแม้ขบวนที่เป็นดิสลามบากานะครับขบวนสามสี่ยังไม่กลับมา ก็มีขบวนนี้นะครับกลับมาให้หายเหงาไปก่อน
ไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขับรถไปรับ
สุโขทัยพาเที่ยว